ร้าน Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare สาม และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาเล่นปืนที่มันแจกนั่นแหละ ก็คือ lk ยี่สิบสี่ กับ skin ที่มีชื่อว่านะครับ Deadly Petals นะครับเรียกว่า skin เนี้ยมันเป็นผมคาดว่าน่าจะเป็น limited แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วอนทางเกมทางผู้พัฒนานะครับ ว่าอย่าเอากลับมาเถอะ เพราะว่าเนาะกว่าจะได้มามันต้องรอแบบแรมปีอะนะครับ มันต้องรอเป็นปีๆนะครับถึงคุณจะขึ้นแบบว่าได้เหรียญตา สิบสอง เหรียญนะครับ top ห้าพัน ทุก season ในปีนั้น คุณได้ สิบสอง เหรียญ แต่ยังไงคุณก็ไม่ได้ไวไปกว่าคนอื่นนะครับ มันก็ต้องรอเป็นปีเพื่อจะได้รับ skin นี้กลับเข้ามาในครั้งนั่นเองนะครับผมนะสำหรับ skin Legend นะครับที่แจกจากการที่ขึ้น rank Legend ทุก season เนี่ยจะได้เหรียญดาหนึ่งเหรียญก็เก็บหกเหรียญนะครับ ก็คือเราขึ้น rank Legend โหมดใดก็ได้นะครับเอ่อหนึ่งครั้งเราจะได้หนึ่งเหรียญนั่นแหละ แต่ถ้าเราติด top ห้าพัน ใน season นั้นที่มันรีเนี่ยมันจะได้สองเหรียญนะครับ ก็เอาไปคำนวณกันดู หรือถ้าใครเนี่ยที่ไม่ทันเนี่ยปีนี้เอาใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิ้นปีพอปีหน้าปุ๊บแล้วเราก็จะได้รู้กันว่าเฮ้ยมันมีปืน Legend อะไรมาแจกนะครับ แต่ในช่วง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันจะเป็นปืนของ ดี ไอ เอช นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เลยก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้แหละ lk ยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าพูดในเรื่องโมเดล skin นะครับ ถามผมเนี่ย เอ่อสวยครับ สวยก็เนาะอย่างนั้นมันก็เป็นของฟรีที่เป็นได้มาจากความพยายามของแต่ละคนนะครับ โมเดลสวยนะครับ สีขาวสีทองดู clean ดูหรูมากนะครับ แต่ผมติอย่างเดียวเลยคือเรื่อง scope นะครับ แต่ก็พอเข้าใจได้เนาะว่ามันเป็น Legend ที่มันไม่ได้ซื้อนะครับเนาะแต่ผมมองว่าบางทีอาจจะมีมูลค่ามากกว่า Legend บางกระบอกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน limited ไงนะครับ มันณตอนนี้ถ้ามันยังเป็น limited อยู่มันก็หาไปได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะของแต่งที่ได้ใช้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ตัวปืนตรงนี้กันก่อน ก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบว่าหวือหวาหรือว่าหรูหราอะไรขนาดนั้นนะครับ ของแต่งที่ใช้ในคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ของแต่งที่ fix ให้ใส่ใส่จริงๆเนี่ย ผมอยากให้ใส่เป็นเจ้าตัว mono ครับหนึ่งชิ้นพอนะครับ ในการยิง ยี่สิบ เมตรนะถ้าเราไม่ใส่ mono เนี่ย damage จะ drop นะครับ พวกยิงตามแขนตามลำตัวท่อนล่างอะไรเงี้ยมันจะนัดละ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ ไม่ถึงเมตรละ สามสิบ แต่พอใส่ mono ไปแล้วระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ยทำให้ damage มันคงที่เหมือนตอนเรายิงเผาขนระยะ สิบ เมตรเลยนะครับ ก็ทำให้ยืดระยะตัวปืนออกไปได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มันได้เก็บเสียงด้วยไง มันก็ถือเป็นผลพลอยได้ด้วยนะครับ เพราะว่าคนเราชอบใส่เก็บเสียงกันอยู่แล้วนะครับ มันยิงแล้วมันฟินหู แล้วก็ค่อนข้างจะปกปิดจุดสำหรับเวลาเรายิงศัตรูนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นอกนั้นก็ ถ้าให้พูดตามตรงเนี่ยแม็กแม็กสี่สิบผมมองว่าก็เพียงพอแล้วนะครับแต่แม็กห้าสิบจะใส่ก็ไม่ว่ากันเดี๋ยวผมใส่แม็กสี่สิบก็ได้ทำไมถึงบอกว่าแม็กสี่สิบก็เพียงพอปืนที่ลั่นประมาณ ห้าสิบหกสิบอะครับแม็กสี่สิบผมก็มองว่าโอเคแล้วนะครับแม็กห้าสิบเนี่ยค่อนข้างจะข้อเสียเยอะไปหน่อยแต่ถ้าปืนที่ลั่นไวๆสักเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยแม็กที่เยอะที่สุดควรจะต้องใส่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้โอกาสพลาดโอกาสที่เราจะคิวได้นะมันเพิ่มมากขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะโอเคสำหรับประมาณนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับของแต่ง lk24 นะครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมในเรื่องของอคูณสอง ซี พี นะครับเติมเท่าไหร่ก็บวกไปอีกเลยเท่าหนึ่งนะครับคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ skin อะไรมาขายมาอ่ามี skin ตัวนี้กลับมาขายนะครับก็คือสไน แซด อาร์ จี นะครับตัวนี้สำหรับใครที่ชอบเนาะผมมองว่ามันก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยนะแต่ก็น่าจะต้องฆ่านะครับมันถึงจะหล่อขึ้นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งนะครับให้กดมาที่กิจกรรมเนาะแล้วก็นี่ไงกิจกรรมเจ้าตัวนี้ Cash Tracker นะครับเราสามารถเก็บชิ้นส่วนได้จากยังไงได้บ้างชิ้นส่วนที่แบบเออ skin แดง เอ เค เนี่ย หนึ่งทับห้าร้อย skin เอ่อ เจ้าตัวอาวุธระยะประชิดเนี่ย สิบสี่ทับสองร้อย ที่ผมมีแล้วก็ ซี อาร์ ห้าหก เอ แม็ก skin base drop นะครับมี ห้าทับสองร้อย แล้วก็พวกกล่องม่วงผมมีหาจากไหนนะครับเรากดมาที่วิธีได้รับนะครับเขาก็จะบอกอยู่ว่าเล่นแมตช์นะครับเราต้องเล่นอะไรกี่ตาอะไรยังไงเนี่ยเราเดี๋ยวเขาก็จะเด้งมาให้เราเล่นนั่นเองนะครับแต่เอาจริงมันมีภารกิจรายวันที่บอกอยู่นะครับก็คือ เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บภารกิจจากตรงนี้ก็ได้นะครับภารกิจจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็หนึ่งวันต่อวันเนี่ยเราจะได้สามกล่องนะครับแค่เราเล่นสามเกมโหมดใดก็ได้นะครับเราจะได้สามกล่องก็แนะนำว่าเข้ามาเล่นวันละสามเกมก็ได้นะครับถ้าวันไหนไม่ว่างจะเล่นจริงๆนะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ใครร้านเติม ซี พี นะครับมาจัด skin ต่างๆมาเล่นอีเวนต์อะไรต่างๆเตรียมรอ skin ในปีใหม่ปีนี้เข้านะครับก็แนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank ที่เพิ่งรีกันไปใหม่ดีกว่าว่ามันจะตึงจะโหดจะมันสักแค่ไหนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อยู่กับด่านนุกทาวนะครับกับโหมด Hardpoint เนาะ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันครับ กดก็เจอแต่ตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ได้เจอแบบว่าขำๆเลยอะ re rank วันแรกนี่คือแบบโอ้โหลั่นๆมากครับ ล็อกตั้งนานไม่มาพอหันไปล็อกขวาแม่งโผล่ไอ้เหี้ยกดส้นตีนจัดเลยวะ โอ้โหผมโดนไฟผมจะยิงอันนั้นก็ยิงไม่ได้ไฟก็สปามาพอดีจังหวะกูควยจะ สามตัวเลยข้างนอก อืม ผีชีพแม่งเลย ถ้าผมสับปืนอีกทีผมตายแน่ มันไวมันเป็นกันมาก อือหือเจ็บละ สวยเพื่อน ซ้ำได้สวย โอ้โห หันไม่ทันครับ รีบกดไปหน่อย อือหือตรงกลางมีสองตัวเลย บนหัวอืมบนหัวยังลูดโดนอีกเหรอ ไอ้เหี้ยที่กูเล่นข้างบนแม่งลูดบนหัวตรงนั้นแม่งสักลูดไม่โดนเจริญเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวปล่อยเครื่องบินตรงนี้เลยครับ ถ้าปล่อยหลังบ้านหลังจุดเขาสแปมทิ้งได้ โอ้โหข้างในบ้านมีอีกเหรออืมโดนแฟดตรงนั้นได้อยู่ เพื่อนน่าจะได้นะครับ หนึ่งคิวโดนระเบิดไปอีก สวย ได้อีกมา ได้อีกมา หลับเลยครับมานี่ดีกว่า หลบก่อนนะครับ โอ้โห ผ่านรถกระบะจริงๆผมโดนอีก โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ ตัวกระตุกด้วยเมื่อกี้เนี่ย น่าจะได้นะครับมันควรได้เมื่อกี้เนี่ยเสียเลย อะไรประมาณนี้แล้วระเบิดย้อยลงพอดีบ๊ก ซ้ายเข้าถ้าซ้ายไม่เข้าผมได้อยู่ โหคุยเธอเกิดมาตรงกระสุนพอดีเฮีย อือรูดมาเลยวะ แล้วเพื่อนเขาเดินวนอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ยจุดมันอยู่นู่นนะ โอ้โหโดนลูดหมดเลยครับกะจะแบบทะลวงมาสักหน่อยแต่ว่า ไม่ได้เลย เอ้ายิงเพื่อนไอ้เหี้ยหันเป้าไปแท็กเพื่อนเอนจอยเลยเมื่อกี้นี้ ถ้าเมื่อกี้ไม่แท็กเพื่อนผมน่าจะได้อีกตัวหนึ่งในจุดมันมีที่เดียวกันครับ โอ้โห ทำไมผมต้องเจอปืนคู่ด้วยวะ โอ้ย ผมก็จะฟัน พอไอตัวที่จะฟันแม่งตายต่อหน้าผมเลย ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเอ่อ lk24 มันเล่นได้ไหมมันก็ผมมองว่ามันก็โอเคนะครับ มันยังถือว่าเป็นปืน เอ อาร์ ที่เก่งพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเทียบกับเอาแค่ Type สิบเก้าก่อนละกัน เอาแค่ บี พี ห้าสิบก่อนละกัน มันยังห่างชั้นพวกเรื่องความคล่องตัวลวก เอ่อเรื่องความคล่องตัวแล้วก็เรื่ององค์ประกอบโดยรวมนะครับ ผมมองว่า Type สิบเก้า บี พี ห้าสิบ ยังทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับสำหรับเมื่อเปรียบเทียบกับ lk24 เนาะแต่วันนี้ก็คือหลักๆคือมา รีวิว skin ใหม่ของเขานั่นแหละเป็น skin ที่เกิดจากความพยายามของเรานะครับ ใครที่ได้หรือยังไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็ออกความเห็นกันด้วยนะครับ ว่าอืมมันเป็นยังไงกับ skin ที่แจกสำหรับ rank Legend ที่เขาขึ้นกันยับยับในช่วงนี้นะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ เสาร์ที่นี้ผมจะไม่ได้ไลฟ์เอ่อไลฟ์สด stream นะครับ ผมต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าวันศุกร์เนี่ย วันพรุ่งนี้ก็คือจะมา stream ให้ หนึ่ง วัน แล้วก็อาจจะ stream อีกทีเสาร์อาทิตย์ต่อไปเลยนะครับ ก็ก็ขอโทษกันด้วยนะครับ แล้วคลิปอาจจะลงช้าหน่อยเนาะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างนะครับ ต้องไปตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ขายร้านเติมเกมแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ